ที่มาเปลี่ยนโฉมในตัวละครทั้ง 5 ตัวที่ผมพูดถึงบ่อยๆ หนึ่งในตัวนั้นก็คือมีเรื่องบล็อกเชนอยู่ด้วย ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงเรื่องบล็อกเชนที่อาจารย์อ๋อม จะสอนวันนี้ผมขอพูดในหัวข้อที่ผมอยากจะพูดก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของโลกการเปลี่ยนแปลง นะตอนนี้โลกของเราเนี่ยเข้าสู่โหมด การเปลี่ยนแปลงที่เรารับทราบกันดี แต่ต่อไปนี้จะเห็นภาพได้ชัด เพราะเราจะแบ่งแยกโลกเป็นสองส่วน นะฮะ ส่วนแรกก็คือ เรื่องของการทำ Centralized คือทุกอย่างรวมศูนย์ นะต่อมาก็จะมีส่วนที่สองคือส่วนของ Decentralized คือทุกอย่างอยู่แยกกัน นะครับ ทีนี้ผมก็จะขอไปถ้าใครฟังไม่ทันตรงนี้ก็ กลับไปฟังย้อนหลัง ผมจะลงในเรื่องของ Decentralized เพราะ Decentralized ก็จะโยงไปถึงเรื่องบล็อกเชน ทุกวันนี้เราจะมองเลยครับว่าเราบริหารจัดการ แม้แต่รัฐบาลเองก็ยังเป็น Centralized นะการบริหารจัดการ การรวมศูนย์ ใช่ไหม Centralized คือการรวมศูนย์ แต่ Decentralized คือพยายามแยกการรวมศูนย์ออกมาเป็นกระจายกระจาย กระจายกระจายส่วน ผมถือว่าบล็อกเชนเนี่ย เป็น ปรัชญาแห่งนวัตกรรม เพราะว่า เอาเรื่องของการกระจาย ส่วนนี้ มา ขับเคลื่อน เทคโนโลยี โดยเฉพาะ คำว่าความเชื่อถือซึ่งกันและกัน ความ trust คำว่า trust เนี่ย trust แต่ว่าไว้วางใจความเชื่อถือ ปัจจุบันนี้เขาบอกว่า centralized เนี่ยเขาไม่เชื่อถือ เห็นไหมฮะมันเริ่มจาก คนยุค Gen X Gen Y Gen Z Gen Alpha Gen X ผมไม่นับนะ Gen X ยังอยู่ในกระบวนการคิดที่ ยังเชื่อถือใน รูปแบบที่เขาเรียนมารูปแบบที่เขาฝ่าฟันกับมา เขาเรียกว่า user experience ก็ไม่ต่างกันหรอก คือประสบการณ์ที่เขาผ่านมาก็ต้องเป็นอย่างนี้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  แต่ตั้งแต่ Gen Y เริ่มมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไป Gen Z นี่จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนว่า เขาต้องการที่จะอะไรที่รวดเร็วขึ้น แม้แต่ Gen Alpha นี่ การเรียนการสอนแทบจะไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าเขาก็ดูจากคลิป YouTube ดูในเหมือนกับ Machine Learning ที่เขาเรียนรู้เรื่อยๆฉะนั้นแล้วการที่คิดแบบรวมศูนย์หรือการบริหารจัดการแบบรวมศูนย์เนี่ย มันจะด้อยลงเรื่อยๆด้อยลงเรื่อยๆนี่ความคิดผมนะ ทีนี้บล็อกเชนมันก็เลยเป็น ปรัชญานวัตกรรมที่ผมพูดเนี่ย บล็อกเชนสร้างให้เกิดการกระจาย ฉะนั้นแนวคิดมันเป็นสองแนวกำลังสู้รบกันอยู่ ระหว่าง Centralized กับ Decentralized Centralized กับ Decentralized ไอ้ Centralized เนี่ย มันจะอ่อนแอลงในความคิดผมไอ้ Decentralized มันจะแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า มันมาจากมุมมองของผมนะ ผมก็ไม่ได้ ทำให้ท่านต้องการเชื่อแบบที่ผมว่า แต่ว่าไอ้ Decentralized เนี่ย มันจะแข็งแรงขึ้น ทีนี้ในองค์ประกอบของ Decentralized เนี่ยมันมาจาก คำว่าไว้วางใจ ความเชื่อมั่นคำว่า trust มันไว้วางใจเรื่องอะไรตอนนี้ มันบอกว่าถ้าเป็น Centralized เรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันไม่ไว้วางใจ ก็เลยเกิดนวัตกรรมพวกคริปโตเคอเรนซีมาเดี๋ยวอาจารย์อ๋องคงเล่าให้ผมได้ดีกว่าคริปโตเคอเรนซีก็มาเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงิน มีคนที่คิดในเรื่องของคริปโตเรื่องของ บิตคอยน์ตัวเหรียญ ทำเหรียญเพื่อการ sharing กันซึ่งแนวลักษณะการ sharing แบบ Decentralized เนี่ย มันมีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่ปี 1999 เลยนะ ตัวแรกเลยนี่อาจจะไม่มีใครรู้ ชื่อว่า SETI at Home เป็นการกระจายคอมพิวเตอร์ แบบคอมพิวเตอร์กระจาย เพื่อประมวลผลเรื่องอวกาศ และประมวลผลด้าน ที่ต้องใช้ การประมวลผลชั้นสูง เขาใช้ระบบDistribute Computing เรียกว่า SETI at Home พัฒนาจากมหาลัยเบิร์กลีย์ นะครับ จากนั้นนี่ก็มีคนประยุกต์ปรับปรุง มาเป็นลักษณะ peer to peer ไง ตอนยุคหนึ่งถ้าคนอยู่ในรุ่นของอินเทอร์เน็ตใหม่ Google เริ่มขึ้น นะเริ่มดังขึ้น ทุกคนจะโหลดเพลงจะโหลดอะไรโหลดหนังเนี่ย จะเห็นว่าใช้ BitTorrent เนี่ยเป็นหลักเลย เห็นไหมฮะใครอยู่ในทันยุค BitTorrent โหลดหนังโหลดอะไรก็จะเป็นลักษณะ peer to peer แล้วก็กระจายไฟล์เล็กๆเนี่ยไปอยู่ตามเครื่องนู้นเครื่องนี้ตามซอฟต์แวร์เขาแล้วก็กลับเข้ามาที่เครื่อง จาก Bitcoin และจาก BitTorrent พัฒนาตัวขึ้นมานะเป็นลักษณะ peer to peer ที่มีความปลอดภัยขึ้น แล้วก็ใช้ในระดับ การทหาร นะฮะทหารเรือก็เอาพัฒนาพวกนี้ขึ้นมาทหารเรืออเมริกานะ พัฒนาเป็นเทคโนโลยีที่อะไรที่อาจารย์แบงค์ชอบสอน เป็น Tor Network ไง ไอ้ Tor Network นี่มันเริ่ม anonymize ตัวตนของเราขึ้นมา คือ track ย้อนกลับว่าเป็นเราไม่ได้ ไอ้ Tor Network นี่แหละคือ การปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่เลยผมเชื่อว่างั้นนะ จากนั้นไอ้ลักษณะแนวคิดอย่างเงี้ยมันเลยเริ่มกลายเป็น decentralized เรื่อยๆใช้การผสมผสานการ ไร้ตัวตน เรียกว่า anonymize เรียกว่าการแชร์ resource กับเครื่องนู้นเครื่องนี้ กลายเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชน ซาโตชิอะไรที่ว่าที่ไม่มีตัวตนเนี่ย แล้วเขาก็พัฒนา คนพัฒนามาเพราะความไม่เชื่อใจของธนาคาร ก็ได้เห็นว่าบล็อกเชนมันเริ่มเกิดขึ้นตัวคริปโตเคอเรนซีมันจะเริ่มเกิดขึ้นหลังจาก การล่มสลายของ เหรียญ ค่าเงินดอลลาร์ ตอนยุคซับไพรม์ ปี 2008 คศ 2008 นะฮะเพราะท่านรู้ไหม ไอ้พวก Lehman Brothers พวกบริษัทใหญ่ๆ Goldman Sachs ที่อยู่ในสถาบันการเงินที่อยู่ในหุ้นตลาด NASDAQ ล้มบนฟูกหมดเลย นั่นหมายความว่าบริษัทนี้กู้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น คนที่ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นคือผู้บริหาร ดังนั้นแล้วก็จะมีพวกกบฏนักคิด ผมถึงบอกว่าเป็นอะไรครับปรัชญานวัตกรรม มีพวกกบฏนักคิดบอกว่าเฮ้ยต่อไปฉันไม่เชื่อถือและไอ้พวก centralized พวกเนี้ย ไอ้ แบงก์ชาติพวกแบงก์อะไรต่างๆของอเมริกา สร้างคริปโตกันเอง เลยเกิดเป็น บิตคอยน์ขึ้นมา ไอ้ตัวบิตคอยน์เนี่ยเหมือนกับผมคุยนะ ผมคุยวันก่อนเรื่องของ pentest มันต้องมีจิตวิญญาณของการทำ pentest มันไม่ใช่แค่สแกนช่องโหว่แล้วหาช่องโหว่ บิตคอยน์ก็เหมือนกันบิตคอยน์นี่คือปรัชญาแนวคิดเลยแหละ แต่เป็นปรัชญาแนวคิดเชิงนวัตกรรมการกระจาย resource ออกไปแบบกระจายตัว และการสร้างความน่าเชื่อถือไว้วางใจซึ่งกันและกัน เห็นไหมฮะผมก็พยายามเล่าแบบที่คุณอาจจะหาฟังที่ไหนไม่ได้หรอกนะเพราะว่า มันมาจากมุมมองของผมอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> เอาสนุกสนุกเพราะว่าเราก็มีเวลา ให้รู้จักแนวคิดที่แบบอย่างเงี้ยนะครับแล้ว เราก็ เรียนรู้กับแนวทฤษฎีที่เป็นจริงๆด้วย